สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องและพรีวิวรองเท้าจาก adidas กันนะครับผมตามที่เราได้เห็นกล่องนี้นะครับ ก็จะมาในกล่องสีดำแล้วก็มีแถบ 3 ขีดนะครับ สัญลักษณ์ประจำของ adidas Superstar นะครับ แน่นอนว่ารองเท้าภายในกล่องนี้นะครับ เป็นรุ่น Superstar นั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าเป็นส่วนของ adidas Original นะครับ ที่มาในลวดลายแบบ Galaxy แบบนี้นะครับ เป็นแพ็คอื่นไม่ได้เลยสำหรับ adidas Superstar นะครับ ที่ฉลองครบรอบ 40 ปีของ Episode 5 นะครับ Empire Strikes Back นะครับผมผ่านมาแล้ว 40 ปีสำหรับ episode นี้นะครับผมเป็นภาคที่ 2 ที่ทางจักรวรรดิ Empire นะครับ ได้โจมตีกลับนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของทาง Darth Vader Luke Skywalker Princess Leia แล้วก็เพื่อนร่วมทีมต่างๆ นานานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยก็จะมาในสีดำนะครับ แล้วก็มีลวดลายเป็นกาแล็กซี่นะครับ แถบ 3 ขีดตรงนี้นะครับ เป็นสีเงินที่เป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ ค่อนข้างที่จะแวววาวนะครับผมด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ adidas Original อยู่นะครับผมพร้อมกับโลโก้ Star Wars มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าย้ายตำแหน่งมานั่นเอง ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกาแล็กซี่โล่งๆนะครับ แล้วก็มีการเขียน Adidas ต่างๆนะครับ ร่วมกับทาง Lucasfilm ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ Star Wars นั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นดีไซน์มาเป็นแบบลิ้นชักนะครับผม แล้วก็มีแถบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นแถบหิ้วนะครับ ก็ถ้าตรงนี้ก็ถ้ามองก็ลักษณะเหมือนเป็นของเล่นของ Star Wars หรือว่าเป็นแพ็คกล่องอะไรเล็กๆต่างๆ ที่มีการแขวนบน shelf นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม แล้วก็มีการแปะป้าย 40 ปีนะครับ Empire Strikes Back ที่เป็น Luke Skywalker ปะทะกับ Darth Vader นั่นเองนะครับ ก็คือในแพ็คนี้เนี่ย นอกจากจะเป็น adidas Superstar ที่เข้ามาอยู่ในแพ็คนะครับ ก็จะมี adidas Stan Smith ที่มาอยู่ในแพ็คเหมือนกันนะครับผม เอาละเรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับ โอเค เปิดออกมานะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกับ adidas Superstar Star Wars ที่เป็นลายของ Darth Vader นั่นเองครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ adidas Superstar เนี่ยก็จะมาในธีมของ Darth Vader นะครับ ส่วน adidas Stan Smith เนี่ยก็จะมาในธีมของ Luke Skywalker นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Ultra Boost DNA นะครับที่เป็น Princess Leia นะครับหรือว่าเจ้าหญิง Leia แล้วก็เป็น Yoda นะครับ รวมถึงรองเท้าคลาสสิกรุ่นเก่านะครับ มาในลวดลายของ C-3PO นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นแพ็คของ Empire Strikes Back นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมีในลักษณะที่ เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น Superstar มาในสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับภายในกล่องก็ หลุดหมดแล้วพอดีผมถ่าย แกะกล่องออกมาถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนหน้าที่จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยว จะเอามาให้ดูว่า มีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผมก็จะมีที่ห้อยเชือกนะครับที่มาเป็นเหล็กนะครับ เป็นรูป Death Star นะครับ เอาไว้ ร้อยกับเชือกรองเท้าแบบนี้นะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ มีที่เป็นหน้าของ Darth Vader นะครับ และ ป้ายชื่อนะครับที่เป็นคำว่า Darth Vader อันนี้ก็จะเป็นแยกกันนะครับ ก็คือจะมี มาให้บนรองเท้าอยู่แล้วนะครับ2อันแล้วก็มีมาให้เพิ่มอีก4อันนะครับ เอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันก่อนนะครับสำหรับในแพ็ค Star Wars เนี่ยของ Darth Vader ก็จะหยิบโมเดล adidas Superstar นะครับที่เป็นรุ่นคลาสสิกซึ่งปีนี้นะครับก็ adidas Superstar เนี่ยก็ครบรอบ 50 ปีนะครับ เกิดมา 50 ปีแล้ว แล้วก็มาร่วมกับ Star Wars Episode 5 นะครับที่เป็นภาค Empire Strikes Back นะครับผมก็ครบรอบ 40 ปีก็ถือว่าเป็นการร่วมกันของคลาสสิกอย่างหนึ่งนะครับ 50 ปีกับ 40 ปีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็น่าสนใจนะครับผมและในรุ่นนี้นะครับก็จะมาในโทนสีดำนะครับ เป็นหนังน่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นุ่มๆทั้งหมด มีการเย็บลายด้ายนะครับ ที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะเหมือนชุดของทาง Darth Vader นะครับ ที่เป็นในภาค Empire Strikes Back เลยนะครับผมก็จะมีชุดหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลวดลายการเย็บแบบนี้เป็นลายทางนะครับ ก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์แถบ3ขีดตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนหนังแก้วแวววาวนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Superstar ด้วยสีแดง ตรงลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Darth Vader อยู่นะครับ ก็จะมีหน้าของ Darth Vader แล้วก็ชื่อคำว่า Vader นั่นเองนะครับ เชือกรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นเชือกตามสไตล์ของ Superstar เลย ป้ายห้อยเชือกด้านล่างนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Wars นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Star Wars ซึ่งพอมาวางคู่กันนะครับ อ่านเป็นคำว่า Star Wars นะครับ แล้วก็ด้วยความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ที่เห็นแล้วแบบแฟนๆ Star Wars หรือแฟนๆ Darth Vader เนี่ยจะต้องกรี๊ดมากๆนะครับ ซึ่งผมแค่เห็นตรงนี้นะครับ ก็ตัดสินใจซื้อเลยครับ ง่ายๆ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย คือเดิมทีเนี่ย Superstar นะครับ ตรงปลายรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือน shell นะครับ เป็นเปลือกหอย นะครับ เป็นยางเปลือกรูปทรงเปลือกหอยหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของทาง Superstar นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยตัดจุดเด่นของทาง Superstar ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าใส่หน้า Darth Vader เข้ามาแทน ถือว่าเป็นแบบ ค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นมีกิมมิคมี detail ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ตัวส้นรองเท้านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Empire นะครับ ที่ Darth Vader เขาไปอยู่นะครับ ในช่วงที่อนาคินสกายวอล์กเกอร์ไปอยู่กับลอร์ดซีเดียสนะครับ ถ้าจำชื่อหรือจำช่วงจังหวะผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ adidas Original นะครับ โดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ กิมมิคของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่พื้นด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย ก็จะมากับพื้นใสนะครับ ที่เป็นยางใส ออกเทาๆโปร่งแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเขียนคำว่า I am your father นะครับ ซึ่งจะเป็นประโยคที่ทาง Darth Vader เนี่ยได้บอกกับลุคและลุคก็ตะโกนกลับมาว่า no ตรงนี้นะครับเป็นฉากที่ค่อนข้างที่จะแบบมีมีมมาล้อเลียนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็เป็นประโยคเด็ดนะครับ แล้วก็ใครๆที่รู้จัก Darth Vader เนี่ยก็มักจะจำประโยคนี้ มาใช้นะครับ มาเล่นด้วย I am your father นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในรองเท้าเนี่ยก็จะมีตรง sock liner นะครับ แผ่นรองด้านในเนี่ยก็จะมีลายสกรีนที่เป็น Darth Vader อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่สั่งซื้อคู่นี้มานะครับ แนะนำเลยว่าอย่าแกะออกมานะครับ เพราะว่าเขาติดกาวไว้อยู่ด้านในนะครับผมแต่ว่าอยากเอาออกมาโชว์ครับสำหรับผมเนี่ยก็เลยแกะออกมานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครที่แบบซีเรียสไม่ชอบให้แผ่นรองด้านใน sock liner ด้านในเนี่ยเลื่อนนะครับ ก็ไม่แนะนำให้แกะออกมานะครับ ซึ่งลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่สั่งซื้อมาหลังจากที่ดูของผมเนี่ยก็ ไม่ต้องแกะแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาติดกาวไว้อยู่ เดี๋ยวใส่กลับไปไม่เหมือนเดิมก็อาจจะอารมณ์เสียอะไรได้นิดนึง ก็ถือว่าเป็นลวดลายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็บวกกับที่แถมเพิ่มมาอีก 4 อันนะครับ เอาไว้ร้อยตรงเชือกรองเท้าตรงนี้นะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ปลายเชือกของ adidas Superstar Star Wars Darth Vader คู่นี้นะครับผมก็จะเป็นปลายเชือกเหล็กนะครับ ที่มีการห้อยตัวทิ้งตัวพอสมควร แล้วก็มีคำว่า Dark Side อยู่นะครับผมก็คือ Darth Vader เนี่ยเขาไปอยู่ของด้านมืดใช่ไหมครับ ก็จะเป็น Dark Side นั่นเอง แล้วก็เวลาชวน Luke Skywalker หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้คำว่า join me to the dark side โอเคคำพูดอาจจะไม่ตรงนะครับ ใครที่เป็นแฟน Star Wars แบบผมเนี่ยก็เห็นคู่นี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นสักนิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นทาง Atmos นะครับ เห็นทาง Carnival ก็ได้วางจำหน่ายคู่นี้กันไปแล้วนะครับผม แล้วก็ทาง Adidas Official เองเนี่ย ก็วางจำหน่ายคู่นี้ผ่านทาง Lazada นะครับ เป็น LazMall นะครับของทางร้าน Adidas เองนะครับ ก็คือเข้าไป search หาคำว่า Adidas Official เนี่ย เราก็จะเจอคำนี้นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 4,500 บาท ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวทางผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description หรือในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทาง SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ